สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับทุกคนที่กำลังนะครับสนใจหรือว่าทำกาแฟนะครับทานเองอยู่ที่บ้านนะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์อีกตัวแล้วกันนะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าตอนแรกนะครับอยากจะทำกาแฟทานเองที่บ้านเนี่ยนะครับก็เริ่มหาแหล่งกาแฟดีๆนะครับแล้วก็เริ่มทำแบบง่ายๆนะครับทานเองแล้วก็พอเริ่มศึกษามากขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้รู้สึกว่าถ้าเราอยากได้กาแฟที่รสชาติที่ดีขึ้นเนี่ยอุปกรณ์บางอย่างมันก็จำเป็นแต่ว่าเราก็ไม่อยากใช้อุปกรณ์ที่มันแพงใช่ไหมฮะก็พยายามหาอุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็คราวที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมรีวิวเจ้าตัวนี้ไปนะครับก็คือตัวที่บดกาแฟนะครับตัวนี้จะเป็นของ timemore นะครับรุ่น ซี ทู ก็ผมซื้อมาจากใน Shopee นะครับราคาก็อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับแล้ววันนี้นะครับก็จะมาพูดอีกตัวหนึ่งก็คือตัว กาต้มน้ำไฟฟ้านะครับถามว่าการที่เราจะกินกาแฟที่ดีเนี่ยแน่นอนครับเมล็ดกาแฟนะครับที่ดีก็คือได้จากแหล่งที่ดีนะครับสายพันธุ์ที่เราเลือกจะเป็นอาราบิก้าหรือว่าโรบัสต้าก็แล้วแต่แต่ในการที่เราจะสกัดกาแฟเนี่ยนะครับยังไงเราก็ต้องใช้น้ำนะครับซึ่งน้ำก็ต้องเป็นน้ำร้อนนะทีนี้อุณหภูมิที่มันจะสกัดกาแฟได้ดีเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ องศานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มนะครับเข้ามาศึกษาว่าเอ๊ะถ้าเราอยากได้กาต้มน้ำไฟฟ้าดีๆที่มันสะดวกเนี่ยใช้ตัวไหนดีนะครับก็เลยสุดท้ายมาจบที่เจ้าตัวนี้นะครับก็คือของยี่ห้อ timemore นะครับคือตัวเนี้ย บอกก่อนว่ามันจะมีสองขนาดนะครับขนาด หกร้อยมิลลิลิตร กับ แปดร้อยมิลลิลิตร อันนี้ผมทานเองที่บ้านนะครับชงก็ชงกันประมาณ สองสาม คนในบ้านทานเนี่ยก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับก็เลยเลือกเป็นสีดำนะครับชอบสีดำมันจะมีสองสีนะฮะคือมีสีขาวกับสีดำนะครับ นะครับตัวตัวแพ็กเกจเขาเนี่ยเวลามาเนี่ยก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ เอ่อ timemore เนี่ยบอกก่อนนะว่าเป็นของจีนนะฮะแต่คุณภาพเนี่ยผมว่าสู้แบรนด์แบบยุโรปได้เลยแหละนะฮะซึ่งตัวเนี้ย ข้อดีของมันคือมันเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับเดี๋ยวผมจะจะให้ดูรายละเอียดทีนึงนะครับแต่ว่าให้ดูก่อนว่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับที่มันมาในกล่องจะมีอะไรบ้างอันแรกก็คือตัวตัวกานะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็น จะมีแบบ ระบบเหมือนแบบแม่เหล็กนิดๆอ่ะนะฮะ ตัวเนี้ยนะครับก็จะใส่น้ำได้นะครับประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวขดลวดนะครับที่จะใช้กับตัวตัวตัวแป้นของเขาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าความสะดวกของเครื่องตัวนี้มันดียังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเคครับก็นะครับสำหรับวิธีนะครับในการที่เราจะใช้ตัวกาต้มน้ำไฟฟ้า timemore ตัวนี้นะครับก็สะดวกมากๆนะครับก็คือตัว แป้นเนี่ยนะครับมันจะมีนะครับเป็นระบบเหมือนกับดิจิตอลนะครับเพียงแค่เราสัมผัสนะครับ ก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับซึ่ง สังเกตนะครับก็คือว่าตัวด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้คืออุณหภูมินะครับของน้ำ นะครับที่เรายังไม่ได้ต้มนะครับแล้วก็ทางด้านขวา นะครับก็คืออุณหภูมิที่เราต้องการว่าเราอยากได้นะครับน้ำที่อุณหภูมิเท่าไหร่วิธีการปรับง่ายๆฮะมันจะมีเนี่ยตรงนี้นะครับเราเป็นแถบเนี่ยเราใช้เลื่อนนะครับ ไปอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับสมมุติว่าเราอยากจะได้น้ำนะครับอุณหภูมิที่เก้าสิบสี่องศาก็เลื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็พอเวลาเราต้องการที่จะเริ่มนะครับเราก็กดปุ่มทางด้านขวานะครับก็คือปุ่มตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองต้มให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งตัวการุ่นนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนก็คือมันจะมี ขนาดทั้งหมดสองขนาดก็คือหกร้อยนะครับกับแปดร้อยมิลลิลิตร นะฮะเดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ทุกคนดู นะฮะ มันจะด้านในเนี่ยมันจะมีขีดบอกนะฮะว่าเราต้องเติมน้ำเข้าไปเนี่ยขั้นต่ำนะครับมันจะเลยเลยเลยประมาณสักสามส่วนสี่นะครับสามส่วนสี่ นะฮะมันจะมีขีดบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าหลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝา นะฮะ แล้วเวลาเราจะเริ่มเนี่ยเราก็กดนะครับจะกดปุ่มทางขวานะครับปุ่มทางขวาเนี่ย play หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมี นะครับสีแดงๆขึ้นเป็นรูปไฟก็คือว่าเครื่องก็กำลังจะทำงานนะครับในการต้มละนะครับตอนนี้อุณหภูมิน้ำเมื่อสักครู่นะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามองศานะครับ เราต้องการอยากจะได้น้ำที่อุณหภูมิที่เก้าสิบสี่องศานะครับเดี๋ยวเครื่องเขาก็จะค่อยๆไล่นะครับความร้อนขึ้นไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ สองถึงสาม นาทีเดี๋ยวเราดูนะฮะจับเวลากันดูนะครับ อันนี้เครื่องก็เริ่มทำงานนะครับ ก็จะมีเสียงแต่ว่าก็ถือว่า ทำงานได้ค่อนข้างโอเคนะฮะเสียงไม่ดังนะครับเสียงไม่ดังก็ ประมาณนึงแต่ว่าไม่ไม่เสียงดังมาก ในส่วนของการต้มน้ำ timemore ตัวนี้นะฮะมันจะมีฟังก์ชันอีกสองตัวนะฮะที่ค่อนข้างสะดวกนะสำหรับเผื่อว่าบางท่านนะครับที่ซื้อมาแล้วนะครับอาจจะยังไม่ทราบก็คือว่ามันจะมีฟังก์ชันนะครับก็คือแบบด่วนนะครับแบบที่เราไม่ต้องไปกำหนดอะไรแต่เราต้องการน้ำเดือดๆเลยก็คือที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะฮะง่ายๆฮะเรากดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ นะครับ ตัวอุณหภูมิตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็นร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไล่อุณหภูมิไปที่ร้อยองศานะครับ โดยอัตโนมัติเอง แล้วก็พอครบร้อยองศาเขาก็จะหยุดการทำงานว่ามันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ตอนแรกผมก็ไม่ทราบนะฮะ ก็คือว่าเวลาเราปิดเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีปุ่มทางด้านหลังนะครับ เป็นตัวสวิตช์ในการปิดเนี่ยนะครับ ผมก็จะไปปิดสวิตช์ จริงๆแล้วมันมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่าเรากดนะครับที่ปุ่มทางด้านขวานะครับ ที่เป็นปุ่ม play กับปุ่มหยุดเนี่ยนะครับ เรากดค้างเลยครับ เครื่องมันก็จะหยุดแล้วก็เข้าโหมด standby นะครับ ก็คือตัดการทำงานนะครับ เวลาเราต้องการจะเรียกใช้เขาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็แค่แตะ นะครับ เครื่องมันก็จะกลับขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะต้มน้ำที่อุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เซตเหมือนเดิมนะฮะ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วเราก็กด play นะครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิมันเกินอยู่เนี่ย เครื่องมันจะบอกนะฮะ มันจะมีเสียงร้องปี๊บ ปี๊บเนี่ย ก็คือว่าอุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันสูงกว่านะครับ อุณหภูมิที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ เวลาไม่ใช้เราก็กดปิด นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่ราคาค่อนข้างย่อมเยา แล้วก็ใช้งานสะดวกด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ว่าอยากจะหากาต้มน้ำนะครับ ดีๆนะครับ รูปทรงสวยๆเนี่ย แล้วก็ตัวตัวปากนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราดริปกาแฟเองเนี่ยนะครับ ก็ควบคุมน้ำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัว น้ำเนี่ยมันก็จะเป็นสายนะครับ แบบเล็กๆ ซึ่งมันจะดริปสะดวกมากๆนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวลองหามาใช้กันดูนะครับ ยังไงวันนี้ก็จบรีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ